หมูน้อยผู้กล้าหาญ นิทานคลาสสิกสอนใจ นิทานเรื่องหมูน้อยผู้กล้าหาญ เป็นเรื่องราวที่เด็กๆหลายคนคุ้นเคย เป็นเรื่องราวของหมูน้อยตัวเล็กๆที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวและอุปสรรคต่างๆ ด้วยความกล้าหาญและความฉลาด เนื้อเรื่องโดยย่อ หมูน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่ เมื่อโตขึ้น แม่หมูจึงบอกให้หมูน้อยไปสร้างบ้านเพื่อป้องกันตัวจากหมาป่า หมูน้อยตัวแรกสร้างบ้านด้วยฟาง บ้านหลังที่สองสร้างด้วยไม้แต่ก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะต้านทานหมาป่าได้ หมูน้อยตัวที่สามจึงตัดสินใจสร้างบ้านด้วยอิฐและปูน ซึ่งแข็งแรงกว่าบ้านหลังอื่นๆ เมื่อหมาป่ามาถึงก็พยายามจะเป่าบ้านของหมูน้อยทั้งสามหลัง แต่ก็ทำลายได้เพียงบ้านฟางและบ้านไม้เท่านั้น ในที่สุดหมาป่าก็ต้องยอมแพ้และจากไป สิ่งที่นิทานเรื่องนี้สอน ความสำคัญของการเตรียมตัว หมูน้อยตัวที่สามประสบความสำเร็จเพราะเขาใช้เวลาในการสร้างบ้านที่แข็งแรง ซึ่งสอนให้เรารู้ว่าการเตรียมตัวที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการเผชิญหน้ากับปัญหา ความกล้าหาญ แม้ว่าหมูน้อยจะตัวเล็กแต่เขาก็กล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับหมาป่าตัวใหญ่ ความฉลาด หมูน้อยตัวที่สามใช้ความฉลาดในการสร้างบ้านที่แข็งแรง ทำให้เขาสามารถเอาชนะหมาป่าได้ ความอดทน การสร้างบ้านด้วยอิฐและปูนต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่หมูน้อยก็ไม่ย่อท้อ ทำไมนิทานเรื่องนี้ถึงเป็นที่นิยม เนื้อเรื่องง่ายๆเข้าใจง่าย เด็กๆสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องได้ง่าย นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้จักคุณธรรมหลายประการ เช่นความกล้าหาญ ความฉลาด ความอดทน จากนี้นิทานเรื่องหมูน้อยผู้กล้าหาญยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆได้อีกมากมาย เช่น ความปลอดภัย สอนให้เด็กๆรู้จักวิธีป้องกันตัวจากอันตรายต่างๆ การทำงานเป็นทีม เมื่อหมูน้อยทั้งสามตัวร่วมมือกัน พวกเขาก็สามารถเอาชนะหมาป่าได้ การแก้ปัญหา หมูน้อยตัวที่สามใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการเล่านิทานเรื่องหมูน้อยผู้กล้าหาญให้น้องๆฟังนะคะ คุณต้องการฟังเรื่องราวอื่นๆหรือไม่ หากต้องการให้เล่าเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมสามารถบอกได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติ ผมยินดีที่จะเล่าให้ฟังค่ะ